ใส่ตัวอ่อนนะคะ จะต้องใช้ครีมบำรุงที่ไม่มีสารอันตรายต่อคนท้องต่อลูกในครรภ์จะต้องดูแลในเรื่องของครีมบำรุงผิวที่มันถูกออกแบบมาสำหรับกลุ่มคุณแม่เตรียมตั้งครรภ์คุณแม่ใส่ตัวอ่อนคุณแม่ให้นมบุตรก่อนนอนนะคะไบโอเทราครีมบำรุงผิวหน้าของคุณแม่
คนท้องก็ยังใช้ได้ ตุ๊กตา
ใส่ตัวอ่อนนะคะ จะต้องใช้ครีมบำรุงที่ไม่มีสารอันตรายต่อคนท้องต่อลูกในครรภ์ดังนั้นช่วงเตรียมตั้งครรภ์ทุกช่วงเลยนะคะ
คนท้องก็ยังใช้ได้
เราก็ต้องเตรียมความพร้อมโภชนาการอย่างเดียวไม่พอ จะต้องดูแลในเรื่องของครีมบำรุงผิวที่มันถูกออกแบบมาสำหรับกลุ่มคุณแม่เตรียมตั้งครรภ์คุณแม่ใส่ตัวอ่อนคุณแม่ให้นมบุตรเนี่ยทาได้น้องเมดาเนี่ยหน้าเมดานี่แหละพรีเซนเตอร์ไบโอเทอร่าเลยเมดาทาตั้งแต่กี่ขวบคะห้าขวบเอามือตบๆเดี๋ยวทาแล้วหน้าจะเป็นยังไงอะ
ตุ๊กตา เนื้อเนื้อเหมือนนมแม่เลย
เนื้อเป็นเจลคล้ายๆ moisture gel
หน้าเหมือนนมแม่
น่าจะเป็นยังไงบอกแม่ๆเลย
หน้าเด็กเหมือนซาลาเปา
หน้าเด้งเหมือนซาลาเปาเนื้อมันเป็น moisture gel แม่ ซึมง่ายแล้วมันก็แตกตัวเป็นน้ำ
มันมันมันไม่ได้ขาวจั๊วนะคะ มันเป็นสีเขียวๆค่ะ
อ่อนๆมันเป็นครีมพืชวีแกนสิบสี่ชนิด made in Korea
แต่ว่าพอมัน
เนี่ยพอพอตบปุ๊บเนี่ยมันแตกตัวเป็นน้ำเลย
ขาว
ทาได้เลยทาปากด้วย ทาตาด้วย เมดาก็ทาได้ เด็กทาได้ตั้งแต่สามขวบ มันเป็นหอมพืชอ่อนๆ ไม่ได้แต่งกลิ่นไม่ได้แต่งสีนะแม่นะ อยากหน้าสวยเหมือนเมดา เมดาใช้อะไรคะถึงหน้าใสหน้าสวยหน้าเด้งอย่างเงี้ย ใช้อะไรคะ Bioterra
น่ารักไหมคะ
จุ๊บแม่ด้วยสิคะ อืม